เคยได้ยินเคยได้ฟังเคยได้เห็นรูปไหม รูปที่ว่า มารยกทัพอ่ะ ไปตีพระองค์อ่ะ เอาช้างเอาม้ามี อะไรมียักษ์มีอะไรเนี่ย ที่ แม่นางธรณี รีดผมนั้นน้ำท่วมมาน่ะนะ
ได้วิ่งไป
เนี่ย นั่นแหละคือมารน่ะ แล้วหลวงตาจะบอกว่า มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เรียกว่าเทพเจ้าเรียกทวาทั้งหลายเรียกว่าทำไม จึงไม่มีผู้ใดเข้าไปรักษาหรืออารักขาพระองค์แม้แต่คนเดียว พวกที่ว่าพรหมโลกที่ เป็นผู้มีฤทธิ์มากๆอินทาธิราชหรือว่าเทพบุตรเทพธิดาเนี่ยที่มีฤทธิ์ที่สูงสุดทำไม ไม่ไปรักษาพระบรมศาสดา เพราะอะไร ก็เพราะว่าพระองค์นั้นน่ะสลัดทิ้งหมดเลย โยมเข้าใจไหม พระองค์สลัดทิ้งหมดเลย ภพทั้งหลายเนี่ยการมาพบรูปภพรูปภพทั้งหลายเนี่ยนะพระองค์สลัดทิ้งหมดเลย นั่นคือมารของพระองค์ไง มารคือภพทั้งหลาย ภพสาม เนี่ยคือภพทั้งหลาย นั่นคือมารพระองค์ทีนี้พวกเราก็เหมือนกัน พระองค์สอนว่านั่นแหละคือทางแห่งมารเราจะ ผ่าฝูงมารไปเนี่ย เราจะผ่าได้ไหม โดยเฉพาะ เรื่องขันธ์มาร เนี่ยขันธ์มารเนี่ย มันเจ็บมันปวดมันปวดร้าวมันสารพัดเนี่ย เราจะผ่านได้ไหม ทำ37ประการ ทำองค์ตรัสรู้30ประการนับตั้งแต่อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้าพละห้า อะไรก็แล้วแต่จนถึงสังโยชน์7 30ประการ เป็นข้อที่หรือว่าเป็นธรรมที่ป้องกันมารเหล่านี้ ไม่ให้เข้าไปทำลาย ทำสันติกัน ไป รักษาธรรมเนี่ยไปรักษาไม่ให้ทำลาย ไม่ให้ทำลายอะไร ไม่ให้ทำลาย คำว่า ผู้พ้นจากมาร ก็คือ พ้นทุกข์นั่นแหละ เพราะฉะนั้น หลวงตาเนี่ย อาจจะพูด ไปมากกว่าท่านอาจารย์ เพราะว่า คำว่ามารเนี่ย หมายถึงว่า บาป คือความทุกข์เนี่ยเป็นมารใช่ไหม เนี่ยเป็นมาร ความไม่ดีความชั่วเป็นมาร ยังพอฟังนะ พอฟังนะ บาปนี่เป็นมารเนี่ยพอฟังนะ แต่บุญเป็นมารนี่ดี ใครเอามาพูด บุญเป็นมาร เทวดาสวรรค์เป็นมารนะ ใครจะพูด พรหมโลกเป็นมารนะ ใครจะพูด นั่นคือมารทั้งหมดสมมติทั้งหลายเนี่ยสามภพเป็นมารทั้งหมดเลยพระองค์จึงให้พวกเราเนี่ยผ่าไง เนี่ย จะมาเอาอิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าเนี่ยมาใส่ มีสติเข้าไปเอาธรรมแบบนี้เอาสติเข้าไปสู่ธรรมเอาธรรมเข้าสู่สติธรรมทั้งอยู่กัน เอามาม้วนไป เอาพลังมาให้มีพลังเนี่ยก็ผ่ามารฝูงมารไป ทีนี้ โยมแม่จะผ่าได้ไหม เนี่ย ผ่านขาได้ไหม ผ่านเอวได้ไหม ผ่านเจ็บผ่านปวดได้ไหม อันนี้เป็นคำว่าขันธมาร มารมีเสนามาก จะไม่มีเวลาให้สำหรับเราเพราะว่าสวดทุกมื้อสวดทุกวันแต่ว่าไม่เข้าใจ นี่คือไม่เข้าใจไง แล้วก็ว่าขันธมารทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้น ถ้าเรามี หนทางเดิน ทางเดินเนี่ยทางเดินที่จะ ให้ผ่ามันไปเนี่ย ก็คือทางมรรคา ทางมรรคาเนี่ย จะเอารูปไปเนี่ยก็ไปไม่ได้ จะไปรูปก็ไปไม่ได้ พระองค์เนี่ย เพราะว่า มารภายใน มันเป็นนามธาตุแห่งมาร สุขก็มารทุกข์ก็มาร ไม่สุขไม่ทุกข์ก็มาร ฌานก็มารญาณก็มาร อะไรก็มารหมด พระองค์ไปนิพพานพระองค์เอาอะไรไป ฮะ พระองค์เอาอะไรไปพระองค์ไม่ได้เอาอะไรไปเลยทิ้งไว้ในโลกให้พวกเราหมดเลย เพราะฉะนั้น การดำเนินการเนี่ยที่พวกเราจะผ่าฝูงมารไปได้ก็เพราะว่า เราอาศัยอะไร เราอาศัยธาตุ เพราะว่าธาตุตรงนี้ ธาตุตรงนี้เนี่ยบางทีมารมันมองไม่เห็น มันมองไม่เห็น เนี่ย ก็เหมือนกับว่า มีเถา เนี่ย เครือเถา มันแส่น้ำมันลงน้ำแต่มันไปโผล่ฝั่งน้ำพูน แล้วหนอนตรงนี้เนี่ยมันจะไปกินเครือทางโน้นมันจะเป็นทำยังไงมันก็เจาะเข้าเครือแล้วก็ ดันดันดันข้ามน้ำไปไปกินฝั่งโน้นได้ ความหมายเนี่ยนะ อันนี้ก็เหมือนกัน พระองค์เนี่ย เอาตัวตัวนี้กายตัวนี้มันขันธมารใช่ไหม ท่านก็เอาว่า มึงอาศัยอะไร มาที่มึงอาศัยอะไร มึงอาศัยอะไรอยู่ มึงอาศัยอะไรรู้ ความมาอยู่ของมึงมึงอยู่กับอะไร มาร โอ้ย สังขารมารเนี่ยมึงอาศัยอะไร มึงอาศัยลมนี่ว่า ถ้าลมดับเมื่อไหร่มึงตายเมื่อนั้น มึงดับเมื่อนั้นแตกดับเมื่อนั้นขันธมารเนี่ยร่างกายสังขารดับเมื่อนั้นเพราะฉะนั้นพระองค์จึงมีสติ กำหนดสติขึ้นมาอยู่กับลมหายใจก็เอามึงอาศัยลมวะ อานาปานสติที่ว่าอานาปานสติ มึงอาศัยลมพระองค์จึงเอาสติเนี่ยกำหนดผู้รู้เนี่ยกำหนดสติเข้าสู่ลมเข้า มันเข้ามันออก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  เข้าออกเอาสติลองตามดูสิ เห็นไหมแม่ครูท่านตามดูนะ แม่ครูนะครับท่านตามที่ตามพูดท่านก็ตาม เข้าออกเข้าออกเข้าออก เมื่อเข้าออกเข้าออกแล้วเนี่ย เมื่อขันธมารเนี่ยมันมีเวทนาเกิดขึ้นมา โยมแม่โยมพ่อเนี่ยอย่าออกมาไง ให้อยู่ในเครือเนี่ยมันหนอนเนี่ยให้อยู่ในลมไง สติกำหนดรู้อยู่ในลม มึงจะปวดอะไรก็ช่างกูไม่สนมึงหรอกกูไม่ออกไปถ้ากูออกไปเมื่อไหร่กูเจ็บปวดเมื่อนั้นไงกูไม่ออกไปหรอก สโลแกนว่า อย่าหนี อย่าหา อย่าเอาจะสู้อย่าแก้ไข จะหนีไปไหน จะเอาอะไร นะ จะเอาอะไร จะเอาอะไร จะสู้อะไร จะแก้ไขอะไร มันเกิดแล้วมันต้องตายแก้ไม่ได้ แล้วจะหนีไปไหน หนีไปไหนก็ไปตาย ความหมายนะ ตัณหาสามกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาจะหนีไปไหนก็ตาย เพราะฉะนั้นอย่าหนี อย่าหนี ให้ดูมัน แต่อย่าไปสู้มัน สู้มันไม่ได้หรอก เพราะมันตาย สู้มันก็ตาย ตายอะไรไปตายกับมันอย่าไปสู้มัน อย่าไปสู้กับมันดูมันเกิดไง รูปตายยังไง เวทนาตายยังไงสัญญาตายยังไงสังขารตายยังไงวิญญาณดับตายยังไง อันนี้ให้เราดูเนี่ย ให้โยมแม่ดูดูลมหายใจเข้าออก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  กำหนดรู้ลมเข้าออกเข้าออกเข้าออก เมื่อเวลาเวทนาเกิดขึ้น เราก็สวดอยู่ใช่ไหม อุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์เสยยติทังได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ รูปูปาทานขันโธขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูปเวทนูปาทานาขันโธขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนาสัญญูปาทานาขันโธขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา สังขารุปาทานาขันโธขันธ์เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขารวิญญาณูปาทานาขันโธขันธ์อันเป็นที่ยึดมั่นคือวิญญาณเอสังปริยายะพระผู้มีพระภาคเจ้าให้สาวกกำหนด ขันธ์เหล่านี้เองว่าทั้งสั้นบอกอีแม่ เนี่ย เมื่อเราอยู่กับลมหายใจเข้าออกเนี่ยอยู่กับลมหายใจเข้าใจออกใจเข้าออกอย่าหนีอย่าหนีลมอย่าหนีลม ให้อยู่กับลมสติอยู่กับลม ลมไปไหนเราไปด้วย เหมือนเราขี่รถเนี่ยขึ้นรถมึงจะไปไหนก็ไป กูไม่ลงอ่ะ ถ้ากูลงมันก็วิ่งหนีจากกูด้วย แม่งบ่สั่น คนที่เขาหนีเขาบ่ลงก็มีชี้เจ้าอยู่หันเนี่ย เอาลมเป็นที่ไปเอาลมเป็นที่รู้เอาลมเป็นที่ดูเอาลมเป็นที่อาศัย เอาลมเป็นยานไง มึงไปไหนมึงไปด้วยไง กำหนดรู้ไปตามลมไงมึงไปไหนก็ไป ถ้าอยู่กับลมได้10 นาที ร่างกายสังขารก็ว่าง10 นาที ถ้าอยู่กับลมได้ชั่วโมง กายก็ว่าง1 ชั่วโมง ถ้าอยู่กับลมเป็นวัน กายก็ว่างเป็นวัน ไม่มีความคิดไม่มีความปรุงแต่งไม่มีเวทนาทั้งหลายทั้ง เอ๊ะกูจะทำอะไรท่านรู้นะรู้แล้วรู้เลย เพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งที่เราจะ ทำให้เราเข้าใจตนเองได้ เข้าใจและรู้ตนเองได้ เช่นว่า ก็มันไม่อยากต่อตาไม่อยากจะพูด เพราะว่าสภาวะนั่นแหละ สภาวะจะเกิดเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นสภาวะเกิดขึ้นน่ะถ้าเรามีสติ รู้อยู่กับปัจจุบัน สภาวะเกิด มันก็รู้ไง แต่ว่าเรานิ่งอยู่อย่างเงี้ยเรานิ่งอยู่อย่างเงี้ย อะไรมันเกิดถ้าเรานิ่งอยู่เนี่ยอยู่กับลมหายใจเข้าออกเรานิ่งอยู่นะอะไรมันเกิดมามันก็นิ่งนิ่งนิ่งเนี่ยเราก็รู้ไปไหม เพราะเรานิ่งใช่ไหมล่ะ อะไรเกิดขึ้นมานิ่ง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 มันก็รู้ไง รู้ว่าโอ้ มึงเป็นอย่างนี้ดี เวทนามันเกิดขึ้นมันก็ดับไป สัญญาเกิดขึ้นมันก็ดับไป ถ้าเราไม่หนีออกจากลมมา เราก็อยู่กับลมมาโยมแม่เราก็อยู่กับลมกูไม่หนีฮะกูไม่หากูไม่เอากูไม่สู้กูไม่แก้ไขอะไรกูยิงของลมเนี่ย มึงจะเกิดขึ้นมาสั่งหัวมึงแล้ว โยมแม่ก็สนใจไหมล่ะ รู้อยู่กับลมมันหายใจอยู่รู้อย่างเงี้ยอย่าหนีอย่าหาอย่าเอาอย่าสู้อย่าอะไรรู้อยู่กับลมอย่างเงี้ย อานาปานสติไง เมื่ออยู่กับลมหายใจเข้าออกได้แล้ว ไม่มีความคิดความปรุงแต่งแล้ว เราก็จะมีทางไปต่ออีก ถ้าโยมแม่เนี่ยเอาลมออกแค่ปลายจมูกเนี่ย มันก็จะว่าง ถ้ามันว่างปลายจมูกแล้วเนี่ยรู้อยู่ปลายจมูกมันว่างแล้วเนี่ย ไม่นานก็เกิดนิมิต นิมิตตรงนั้นจะเห็นรูปจะเห็นอะไรจะเห็นตาเห็นตาเห็นรูปเห็นอะไรหูเห็นเสียงจมูกเห็นกลิ่นหรือเห็นรสเห็นไปเห็นมาปล่อยไม่ได้เป็นวิปลาส ปล่อยไม่ได้ ถ้าอยู่อย่างนี้เข้าอย่างนี้เนี่ยมันมีกำลังไง มีกำลัง เข้าสั้นก็รู้เข้ายาวก็รู้ ออกสุดเข้าสุด มีกำลัง ต่อไปต่อมาเนี่ยมันเข้ามาถึงนี่ เราก็รู้ ก็อย่าง ลูกชีเขาบอกว่า พอมันขึ้นมาปั๊บเนี่ย มันมาขึ้นมามันขึ้นมาปั๊บแล้วปล่อยลมออกซะแต่ว่าสติของเราเนี่ยก็หมดปุ๊บลงไปเลย ลงไป มันขึ้นมาถ้ามันออกมาปั๊บเนี่ย เอารอไว้เนี่ยอย่าให้มันออกมาในลมแต่ว่าความรู้สึกอยากให้ออกมาเมื่อลมออกมาแล้วก็ปล่อยซะ แล้วก็สติของเราเนี่ยเอาลง มันจะทันไง มันจะทำความเข้าใจว่าถ้ากูปล่อยออกไปเนี่ย มันจะออกจากลมเนี่ยมันจะออกตามลมไปปิ้วออกไปปรุงเลย ทีนี้ แค่เราออกปั๊บเนี่ยเราไม่ไปเราไม่ออกกับลมเราตกไปแล้ว กลับเข้าไป ไป มันจะออกไปก็กลับฟิ้เข้าไปเลยมันจะออกมาแล้วเราไม่ออกแล้วก็ฟิ้เข้าไปไง ทีนี้ เราจะไม่หลงรอบไง มึงออกกูไม่ออก กูไม่ออกอ่ะยังไงกูไม่ออกก็จะไฟลงมึงจะออกกูไฟลงมึงออกกูไฟลงเอาไปเอามา สติมันรอบ มันรอบที่ลม ที่รอบที่ลม โยมแม่เขาจะไม่ว่า เมื่อลมเข้าลมออกเนี่ย มันจะว่างนิดนึง ถ้ามันอยู่ในข้างใต้เวลาลมเข้าลมออก ถ้าให้เราเนี่ยเข้าใจลมแล้วเนี่ยแล้วมันจะเข้าใจไอ้ว่างเนี่ยสติมันจะต่อว่างพุ้ย พุ้ย พุ้ยเนี่ยนี่คือสภาวะ ถ้าโยมแม่โยมพ่อเนี่ยรู้พุ้ย พุ้ย พุ้ย สติรอบรู้หรือรู้รอบรอบรู้ลม สติรอบลม ทรงว่างหัวปลายท้ายเนี่ยพุ้ย พุ้ย พุ้ยได้เนี่ย อันนี้เรียกว่ารู้รอบหรือรอบรู้อันนี้ก็คือสภาวะ สภาวะของมรรคคือมรรคเรารู้แล้ว แต่เราวางไม่ได้ วางไม่ได้ อันนี้เรียกว่าสติมรรค ทางมรรคของสติก็คือ ลมหายใจเข้าออกเรียกว่าอานาปานสติ เมื่อสติรู้อยู่กับลมหายใจเข้าออกได้แล้วเนี่ยรอบแล้วเนี่ย อันนี้เป็นมรรคของสติ เมื่อสติรู้แล้วเนี่ย รู้แล้วเนี่ย รู้แล้วเนี่ย รอบแล้วเนี่ย วางคือความรอบของสติตัวนี้เนี่ยส่งให้สมาธิคือความตั้งใจมั่น เมื่อตั้งใจเมื่อสติรู้อยู่ก็จับแขนเราอยู่เนี่ยกับอาจารย์เนี่ยจับแขนเราอยู่เนี่ยอันนี้ก็เป็นลมรอบอันนี้ก็เป็นลมรู้ ลมรู้รู้รอบรอบรู้ก็จับแขนมาอย่างเนี้ย ไอ้ฝั่งนั้นก็เป็นสติฝั่งนี้ก็เป็นสมาธิ เมื่อได้ สมาธิเนี่ยเมื่อได้สติมาแล้วเนี่ย ก็เป็นสมาธิสมาธิคือเครื่องคือความตั้งใจมั่นตั้งใจมั่นเนี่ยรู้รอบของสติที่ส่งมาเนี่ยอันนี้เป็นมรรคสมาธิ เมื่อรู้สมาธิแล้วก็วางสมาธิก็ว่าง เรียกว่าเป็นอุเบกขา ถ้าเป็นอุเบกขาแล้วเนี่ย อุเบกขาว่ารู้รอบรอบรู้ระหว่างรอบนั้นก็เป็นอุเบกขาก็รู้อยู่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจับแขนอาจารย์แขนอาจารย์ฝั่งนั้นก็เป็นสติซะฝั่งนั้นก็เป็นสมาธิซะก็รู้ว่ามันรอบรู้เลยรู้รอบเนี่ย สติอยู่ฝั่งทางนั้นอยู่ฝั่งสติตรงนั้นน่ะเป็นอะไร เป็นสติปัฏฐาน สติปัฏฐานก็คือ สติ กับลม หัวท้ายว่าง รูปเป็นที่ตั้ง สติปัฏฐานสี่มัน มี สติลม หัวท้ายว่างเป็นที่ตั้งกับรูป ถ้ารู้อย่างนี้แล้วถ้ารู้รอบรอบรู้อย่างนี้แล้วรู้รอบสติและสติเนี่ยส่งต่อมาหาสมาธิความตั้งใจมั่น ความตั้งใจเนี่ยส่งการตั้งมั่นส่งรอบเมื่อส่งรอบระหว่างรอบ จึงจะเข้าสู่ปัญญา เนี่ย นี่แหละที่เรียกว่าสภาวะ ที่ใครพูดมาทั้งหมดนั่นน่ะ พูดมาทั้งหมดนั่นน่ะไตรปิฎกทั้งหมดเลย80กว่า80หัว90หัวพันหัวร้อยหัวพันหัวหมื่นหัวก็ตาม ก็ตรงนี้แหละคือ ร้อยหัวพันหัวหมื่นหัวก็ตรงนี้แหละ ตรงสภาวะนี่แหละ เมื่อเข้าไปสู่ ตรงรอบแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าถ้าพูดถึงมารนะ ถ้าพูดถึงมาร เอ๊ะ สมมติ อุบาย ถ้ามารว่าเอ๊ะ เมื่อกี้มึงเห็นอยู่กับลมเนี่ย กูก็อยู่ตรงนั้นแหละมันก็อยู่ตรงนั้น เอ๊ะ ที่นี่มันไปไหนวะ มันไปหาอากาศ มันไปหาอากาศอากาศคือความว่างสมาธิเนี่ยว่างแล้วเนี่ย แต่ว่างตรงนี้เนี่ยเป็นอากาศ ว่างหรือเป็นอากาศแต่พูดถึงสภาวะนะ ถ้าผู้ใดเข้าไปสู่ตรงนี้จะเข้าใจไหม จะรู้เลยเนี่ยถ้าโยมแม่เข้าไปในตรงนี้จะรู้ทันทีรู้ตอนนี้แหละตอนนี้เรามาพูดเนี่ยนะ อากาศตรงนี้เนี่ย ใครไปรู้ สติเข้าไปรู้ เข้าไปรู้รู้ตรงนั้นน่ะ ไอ้รู้ตรงนั้นน่ะมารมันยังเข้าไปสิงอยู่ในว่างอีกเพราะไปรู้อยู่เขาไปรู้เขาอยู่ อันนั้นคือจะว่าไปเจตนาอยู่ว่างอยู่ มารยังเห็นอีกอยู่ นะมารยังเห็นอีกอยู่ ทำไมมันจะไม่เห็น ตัวที่จะ ละความเห็นของมันได้ก็คือ ละเจตนา แต่เจตนาตัวเนี้ยเป็นตัวทำให้เกิดตัวตน ทำให้เกิดภพเกิดชาติไปเจตนาต่ออันใดก็เป็นภพเป็นชาติอันนั้น ไปเจตนาต่อรูปรูปก็เป็นตัวตนไปเจตนาต่อเวทนาเวทนาก็เป็นตัวตนไปเจตนาสัญญาสัญญาก็เป็นตัวตนไปเจสังขารสังขารก็เป็นตัวตนไปเจวิญญาณวิญญาณก็เป็นตัวตนเป็นตัวตนหมดเลย นั่นคือตัวเจตนานั่นแหละคือตัวศีล สีเลนะสุคติยันติ สีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติยันตินิพพุตินั้นน่ะนิพพานนั้นน่ะต้องละเจตนาให้ได้ คำว่าการนิพพานนั่นคือความปกติ รูปก็เป็นปกติไม่ทุกข์ ว่างเปล่าเวทนาก็เป็นปกติสัญญาสังขารวิญญาณก็เป็นปกติ นี่คือความว่างของสภาวะ ทำไมเราจะเอาไม่ได้โยมแม่ทำไมเราจะทำไม่ได้ ทำได้สิ อย่าคิดว่า มันลำบาก มีแม่ชีอยู่ที่อะไร อยู่ที่กำแพง อยู่ที่ร้อยเอ็ด ไปหาตาอยู่ที่ อุทัยธานี มีลูกเท่าไหร่มีลูก9 คน ท่านก็อายุประมาณสัก70 ปีแล้วล่ะ60-70 ปี มีลูกถึง8-9 คน ท่านบอกว่าถามมาว่า แม่ ไอ้9 คนนั้นน่ะ ทุกข์ขนาดไหน โอ้ย มันก็ทุกข์อยู่ ท่านว่า มันเจ็บไปเจ็บไปมันก็หาย แล้วก็ขึ้นไปอีกเจ็บไปเจ็บไปมันก็หายเหยียบท้องลูกมันมีที่อาศัยมันว่า มันเอาข้างนอกอาศัยก็ได้ ท่านก็บอกว่า โทษเนาะ ท่านก็เอาขาไปเนี้ย บิดอย่างเงี้ยสีขาอย่างเงี้ย แล้วก็เอามือ ค้ำไอ้ เนี่ย ขาไอ้เนี่ย ขาแข้งเนี่ยมันตั้งมากัน9 คนเนี่ยออกได้ ไม่เคยร้องไห้เลย ไม่เคยร้องไห้ บวชมา7-8 พรรษา ตาบอกว่ามานี่ยายแม่มานี่ มันทุกข์ว่ะมันทุกข์ทุกข์นะทุกข์นะทุกข์จริงๆว่ะ ตาก็จะจับมานั่งสองคนนะมานั่งอ่ะนั่ง มันทุกข์ยังไง พอนั่งไงท่านก็ เคยนั่งได้ประมาณสักชั่วโมงกว่าๆแต่นานแล้ว ตั้งแต่แก่มานี้ปี2 ปีไม่เคยนั่งถึงขนาดนั้นแค่10 นาที20 นาทีก็หายแล้วก็พอแล้วนะ ทีนี้ตาจับมาจะจับนั่งเลยนะเอาชั่วโมงครึ่งเนี่ย อย่า ออกอย่าหนีอย่าหาอย่าเอาอย่าสู้อย่าแก้ไขอยู่เฉยๆบังคับไง เนี่ยบังคับ ตักไปตักมา ไม่นานเลยน้ำตาไหล น้ำตาไหลไปมา เยี่ยมเลยเอาไป น้ำตาไหลน้ำตาไหลมันไหลเฉยๆเลย ขี้มูกก็ไหล ขี้มูกไหลยังไม่พอแต่ปากไหลอีกวะเนี่ย ทั้งไง น้ำตาหนึ่ง น้ำมูกน้ำลายไหลมาถูเดียวกันไหลลงมาเนี่ยเต็มหมดมือเนี่ย ตาบอกว่า อย่าสงสัย อย่าทิ้ง ให้มันไหลออกมา ให้มันไหลออกมา หยุดอย่าทิ้งทิ้งปล่อยมันไหลเลย น้ำลายก็ไหลมันนะ ทั้งร้องไห้ ร้องไปร้องมา ทั้งไปมา หายร้อง หายร้อง คงจะเบาไปแล้วมั้งว่าคิดว่า คงจะเบาไปแล้วไม่นานก็ร้องขึ้นมาอีกมันขึ้นมาเป็นงวดๆไง แล้วก็เบาไปขึ้นมาอีกเบาไปขึ้นมาอีก พอทีนี้ หยุดอีก30 นาทีนะได้1 ชั่วโมงแล้วอีก3 นาที อย่าทิ้งทิ้งว่าแต่อยู่เฉยๆว่าแต่ ให้ก็เอ๊ะไป น้ำตาหยุดไหล น้ำมูกหยุดไหล แต่น้ำมูกเนี่ยนะไหลออกมานะ มาไหลออกมาเนี่ยมาตรงนี้นะมันไม่ย้อนมันแห้งนะมันยังกินอีก แต่มันไม่รู้จะพูดยังไงนะอันนั้นมันเป็นหางแย้หางอันนั้นมันตกลงมาเนี่ยมัน ไม่เสื่อมไม่เสื่อมก็หางให้ย้อนลงไงที่มันแห้งมันก็คาอย่างเงี้ย น้ำลายก็ไหลเต็มเลย ก็ปล่อยมัน พอถึงประมาณสัก ชั่วโมง10 นาที20 นาที เวทนาเริ่มหายไป หายไปหายไป น้ำลายก็หยุดไหล โยมแม่ เข้าสู่สมาธิน้ำลายหยุดเลยนะ น้ำลายไม่มีเลย ไม่มีน้ำลาย น้ำตาก็หมด จมูกก็หมด น้ำลายก็หมด น้ำบ่อน้อยเนี่ยออกไม่ได้เลยน้ำบ่อน้อยเนี่ยมันไม่ได้ไปแล้วถ้ามันนิ่งนะถ้ามันนิ่งมันนิ่งนะนะเฉย ลมมันเข้าภายในลมสติอยู่กับลมภายในเข้าภายใน เข้าภายใน เมื่อลมเข้าอยู่มีสติกับลมเข้าอยู่ภายใน ท่านก็ว่างที่ไหนความคิดไม่มีเพราะเวทนาเนี่ยสมมติว่า ถ้าเวทนาเนี่ย ถ้าสติของเราห่างลมเวทนามันเกิดแต่ถ้าสติเนี่ยเราแนบลมเข้าไปแนบลงไปแนบเข้าไปแนบไปเมื่อสติกับลมติดกันอย่างเนี้ยอยู่กับกันอย่างเนี้ยเวทนาก็ดับ อันนี้คือเหตุ และปัจจัยของสภาวะ ถ้าสติห่างเวทนาเกิดถ้าสติอยู่กับลมเวทนาดับ นะ มันเป็นอย่างนั้น เมื่อได้ชั่วโมงครึ่ง มันออกมา พอออกมาแล้วเนี่ยยิ้มได้ แต่ว่าพ่อเอ๋ยว่าสัน พ่อเอ๋ยว่าสัน70 ปี ใกล้สิ80 ปีแล้วเนี่ยมีวันนี้เนี่ยมีความสุขในโลก ก็วันนั้นก็ไม่เห็นเลย โยมแม่มาจากอะไร แม่ครูพามา แม่ครูจะพามา นี่แม่ครูอ้วนเนี่ย พามา พากัน ตากับลูกชี้พากันชี้ให้อยู่นี่ อันนั้นก็70 กว่าปีนะ ท่านก็บอกว่า70 กว่าปีนะมีวันเนี้ย มีความสุขมากที่สุดทั้งหลาย